สองสีมีเหลืองและขาวเอาดินสอเหลาเป็นดินและเขียนนะครับผงเนี่ยสีเหลืองหมายถึงพุทธองค์สีขาวหมายถึงพระศาสนาสองนี่สองละเศษแตกหักชำรุดของพระเครื่องดินเผานะครับ ยังคงพุทธคุณสูงอยู่ สีมีทั้งเปลือกพริกสุกต่างๆจะมีสีแดงซึ่งพบนะครับ ในสมเด็จบางองค์สีแดงคล้ำๆจะเป็นพระดินเผามีอิทธิฤทธิ์คงกระพันชาตรีโชคลาภเป็นสุขอายุยืนมีอย่างนั้นเลย5หินศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวมาดูครับ มีสีเทาอมฟ้านะครับสีเขียวอมเหลือง มีที่6เม็ดพระธาตุมีสีขาวขุ่นคล้ายงาช้างขาวอมเทา มีอิทธิฤทธิ์ชัยชนะเป็นสิริมงคลโชคลาภ7นะครับคัมภีร์โบราณเก่าใบลานคัมภีร์ชำรุดเอามาซอยแล้วตำเพราะฉะนั้นอาจจะมีสีน้ำตาลอ่อนเป็นผงนะครับมีอิทธิฤทธิ์สติปัญญาเป็นเส้นๆนะครับ8ผงตะไบเงินตะไบทองนี่นะครับจากตะกรุดเลขยันต์ต่างๆนะครับโบราณ กริ่งเก่า11เม็ดงาขาวงาดำ12น้ำพระพุทธมนต์เป็นกระสายวิเศษ นี่มีลาภทางยศถาบรรดาศักดิ์13มวลสารสีเขียวมรกตมีฤทธิ์วาสนาสูงยศถาบรรดาศักดิ์หยกสีเขียวอ่อนและสีเขียวแก่มีฤทธิ์คล้ายๆแก้วมรกต15เนื้อกล้วยสุกมีความเหนียวประสานกันนะครับ ประสานกับปูนนะครับซึ่งเป็นเนื้อพื้นฐานอยู่หัวว่านส่วนผสมมวลสารทุกอย่างนำมาโขลกให้ละเอียดแล้วจึงใส่ครกหินตำให้แหลกละเอียด ได้ที่แล้วจึงเอาผงวิเศษหรือผงชนิดหยาบใส่
ครับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ชายจีวรครับนี่นะครับมีชายจีวรอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นพระนะครับที่ สร้างนะครับในยุคที่ท่านเป็นพระเทพกวีศรีวิสุทธินายกนะครับ พิมพ์เนี่ยจะคล้ายๆกับพิมพ์ช่วงที่ท่านเป็นสมเด็จพระจารย์โตแล้วนะครับ แล้วก็แต่ศิลปะเนี่ยเราสามารถดูได้ครับว่า พิมพ์แบบนี้นะครับไม่ใช่กลุ่มพิมพ์หลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับและ พระเนี่ยเป็นพระเนื้อผงล้วนครับมีผงอิทิเจปฐมังมหาราตรีนิสิงเหพุทธคุณและน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ ยังไม่มี น้ำมันตังอิ้วนะครับแล้วก็ปีที่สร้างในปี 2392 ตอนที่ท่านอายุ 62 ปีนอกจากนี้นะครับยังมีเนื้อกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่กล้วยหอมครับ โดยที่เมื่อตำหั่นให้ละเอียดแล้วเนี่ยรวมกันกับผงเนี่ยเคล้ากันจนทั่วแล้วจึงกดพิมพ์นะครับเนื้อผ้าเนี่ยจะแห้งนะออกสีน้ำตาล แข็งเหนียวนะครับคล้ายกับกล้วยตากนะครับ ก็มีอีกครั้งหนึ่งก็ทำช่วงอายุ 64 ปีนะครับ 2394 สำหรับพิมพ์นี้นะครับผู้แกะพิมพ์นะเป็นนายทองดีนะช่างทำโบสถ์อยู่ที่อ่างทองครับเป็นผู้แกะพิมพ์ถวายองค์นี้ครับ เป็นลักษณะพิมพ์เขาเรียกว่าในนี้เขียนว่าชายจีวรเส้นลวดครับก็จะเป็นเส้นเล็กๆเนี่ยนะครับเหมือนเส้นลวดนะครับ นะครับแล้วก็นะครับเกศเนี่ยเอียงซ้ายนะครับยันกับซุ้มหวายนะครับนี่ก็สร้างในยุคที่เป็นพระ เทพกวีศรีวิสุทธินายกเหมือนกันครับตอนปี 2394 ครับ นอกจากนั้นนะครับพระก็เหมือนเดิมครับไม่มีหูไม่มีลำคอนะครับวงแขนก็เป็นพิมพ์ที่คล้ายพิมพ์ปัจจุบันครับฐานขาโต๊ะครับองค์พระสวยงามนะครับ มีการลงรักปิดทองนะครับองค์นี้นะครับ เนื้อแข็งเหนียวหนึกนุ่มเพราะว่าเป็นเนื้อผสมผงข้าวสุกผงใบลานผงดำและน้ำอ้อยเคี่ยวเนื้อแห้งครับขาวนะครับสร้างตอนอายุ64 ปี ผู้สร้างครับคือ พิมพ์เนี่ยนายจรวงช่างหล่อนะครับเป็นผู้แกะพิมพ์นะครับปัจจุบันก็เรียกว่าพระพิมพ์ใหญ่นะครับ ครับพระองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เกศบัวตูมหูติ่งนะครับเนี่ยมีหูนะครับแล้วก็มีเส้นอาสนะมีฐานแซมชั้นหนึ่งนะครับหรือเราจะมองเป็นผ้าทิพย์สอง เส้นก็ได้ครับลักษณะเนี่ยพิมพ์เกศบัวตูมก็จะเห็นนะเกศเนี่ยก็จะเหมือนบัวตูมนะครับหรือหัวปลีเนี่ยนะครับแล้วก็ ไม่มีชายจีวรครับคล้ายกับพิมพ์เจดีย์นะครับฐานเนี่ย ชั้นเน้นบนสุดนะครับเป็นหมอนนะครับ ซึ่งลักษณะพระองค์นี้เนี่ยนะครับก็ยังคงเป็นผงข้าวสุกนะครับ ผงเกสรผงดำผงใบลานและน้ำอ้อยเคี่ยวเนื้อจะแห้งขาวตุ่นครับแข็งเหนียวนะครับตอนที่เป็นพระเทพ กวีศรีวิสุทธินายกนะครับตอนนั้นก็อายุ60 ปีปี 2390 นะครับผู้แกะพิมพ์ก็เป็นช่าง10 หมู่ครับ ครับส่วนเกศบัวตูมนะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์สังคติครับเนี่ยมีสังคตินะครับลักษณะไม่มีชายจีวรครับฐานชั้นแรกก็ เป็นเหมือนหมอนนะครับแล้วก็มีเส้นเหมือนกันครับ มีเส้นอาสนะแล้วก็มีเส้นแซมที่ฐานนะครับพิมพ์นี้เป็นหลวงศิษย์ทำครับเนื้อนะครับตอนนั้นทำตอน65ยังเป็นพระเทพกวีศรีวิสุทธินายกครับ มีผงข้าวสุกผงเกสรผงใบลานผงดำน้ำอ้อยเคี่ยวเหมือนกันครับแข็งเหนียวหนึกนุ่มนะครับ พิมพ์นี้ก็เป็นเกศบัวตูมเหมือนกันครับลักษณะจะคล้ายๆกันครับดูเผินๆเหมือนพิมพ์เจดีย์นะครับ นะฮะแต่ว่าพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่ช่างสิบหมู่แกะพิมพ์ถวายครับ นะครับผงก็ ในยุคตอนทำตอนที่อายุ67ช่วงที่เป็นพระเทพกวีเนี่ยยังคงเป็นผงเกสรข้าวสุกนะครับแล้วก็มีการทำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยตอน83ตอนนั้นเนี่ยมีปูนเปลือกหอยผสมกับน้ำมันตังอิ้วนะครับแต่ว่ายุคที่เราพูดของพิมพ์นี้เนี่ยในตอนแรกเนี่ยยังไม่มีนะครับ ก็ยังคงเป็นผงเกสรข้าวสุกครับก็จะเหมือนเดิมครับ เนื้อแห้งนะครับแข็งเหนียวหนึกนุ่มนะครับ ครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ปรกโพนะครับ แจกตอนฉลองครองสมณศักดิ์เป็นพระเทพกวีศรีวิสุทธินายกครับ นะครับช่วงนั้นก็ผู้ทำนะครับคือหลวงศิษย์นะครับ แล้วก็เนื้อเป็นเนื้อผงผสมข้าวสุกผงเกสรผงใบลานผงตะไคร่เจดีย์นะครับผงใบเสมานะครับเป็นใบโพข้างละ8ครับ ดูนะครับแล้วพอ8 9ก็เป็นพระธรรมกิติและพอ9ใบก็เป็นสมเด็จนะครับเราก็แยกได้นะครับ ในลักษณะนะครับนั่นหลวงศิษย์ทำนะครับ นั่งก็จะเป็นนั่งขัดสมาธิปกติครับแล้วก็มีฐานแซม2นะฮะ นะครับมีสังฆติชัดเจนนะครับ สวยงามครับ องค์นี้ก็เช่นเดียวกันครับเป็นปรกโพข้างละ8ใบครับเป็นหลวงศิษย์ทำครับมีซุ้มเผาหวายเหมือนกันครับ นะครับพระไม่มีลำคอนะครับ แล้วก็มีใบโพข้างละ8นะครับ สร้างตอนที่เป็นสมณศักดิ์พระเทพกวีศรีวิสุทธินายกครับตอนนั้นพิมพ์นี้ตอนอายุ60ปีครับเนื้อยังคงเป็นเนื้อผงวิเศษทั้ง5นะครับอิทธิเจตีนิสิงเห นะครับ มหาราชปัทมังพุทธคุณนะครับแล้วก็น้ำอ้อยเคี่ยวนะครับเหมือนกันครับแข็งตะเปราะนะครับ หลวงศิษย์เป็นผู้แกะพิมพ์นี้ครับ องค์นี้เป็นหลวงศิษย์แกะเช่นเดียวกันครับเป็นปรกโพข้างละ8ครับพระเนี่ยนะครับ ปกโพแต่ว่ามีสังคติชัดเจนครับองค์นี้นะครับ แล้วก็ ฐานล่างนะครับมีร่องรางน้ำด้วยนะครับเป็นหลวงศิษย์แกะนะครับเนื้อเป็นผงเกสรผงใบลานผงใบเสมาผงดำผงเก่าผงข้าวสุกนะครับแล้วก็น้ำอ้อยเคี่ยว สร้างตอนปี2390เช่นเดียวกันครับเป็นหลวงศิษย์นะครับจะเห็นได้ว่าหลวงศิษย์นะครับเข้ามาช่วงที่เป็นพระเทพกวีครับ องค์นี้ครับเป็นปรกโพพระเทพดำครับที่เรียกพระเทพดำเพราะว่าทำในช่วงที่เป็นพระเทพกวีครับตอนอายุ60ครับนั้นมีผงทั้ง5นะครับพุทธคุณปัทมังตีนิสิงเหมหาราชนะครับอิทธิเจ ผงข้าวสุกนะครับแล้วมีผงใบลานนะครับที่เผานะครับเนื้อแห้งออกเป็นสีดำนะครับเราเคยพูดในพระดำแล้วแต่สำหรับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่นะครับในจรวงช่างหล่อครับเป็นผู้แกะพิมพ์ถวายครับ สวยงามครับ ปรกโพดำข้างละ8ใบ